เจอกันอีกแล้วครับกับข้ามคานประจำวันที่ 22 มิถุนายนครับสำหรับเมื่อวานครับเอาอีกแล้วครับ1ตัวอีกแล้วครับโอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับมาไม่ครบทุกตัวครับเมื่อวานครับ4คู่ที่ให้ไปครับกินเต็ม3คู่ครับเสียเต็ม1คู่ครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับตัวไหนครับที่เสียไปครับคู่แรกครับจอร์เจียครับ U21 เจอกับโปรตุเกส U21 คู่นี้ให้ ต่อโปรตุเกสครับสุดท้ายครับ แพ้ไป 2-0 ครับเสียไปเต็มๆครับคู่ที่2ครับเบลเยียม U21 เจอกับเนเธอร์แลนด์ U21 คู่นี้ให้รองเบลเยียมที่ราคาครึ่งลูกครับเสมอกันไป0-0 กินไปเต็มๆครับคู่ที่3ครับยูเครน U21 เจอกับโครเอเชีย U21 ครับคู่นี้ให้รองยูเครน U21 ครับ ที่ราคาปอปาครับสุดท้ายเป็นยูเครนครับที่ชนะไป2-0ครับคู่สุดท้ายครับโรมาเนียเจอกับสเปนครับ U21 ครับคู่นี้ให้ต่อสเปนครับที่ราคาลูกครึ่งครับชนะไป3-0กินไปเต็มๆครับ สำหรับเมื่อวานครับอย่างที่บอกครับ3คู่ครับกินเต็มครับเสียเต็ม1คู่ครับยังพอทนครับถือว่าบวกมาหน่อยนึงครับสำหรับเมื่อคืนครับ วันนี้ครับลุยกันใหม่ครับเหมือนเดิมครับวันนี้เป็นฟุตบอลยูโร รอบสุดท้ายครับ U21 ครับ ทั้ง4คู่ครับสำหรับวันนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างเช็คพบกับอังกฤษครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับนัดแรกของทั้ง2ทีมครับ ของกลุ่ม C ครับเช็คครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอกับเนเธอร์แลนด์เป็น1-1สำหรับอังกฤษนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ให้กับญี่ปุ่น U22 ไป2-0ครับ สำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอังกฤษครับที่ชนะไป2-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอังกฤษอยู่ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับเช็คต้องบอกว่า ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในการเล่นกระชับมิตรครับหรือบอลอุ่นเครื่องครับในชนะคู่แข่งมาแล้ว5นัดติดต่อกันครับสำหรับอังกฤษครับ2นัดหลังที่ผ่านมาเองก็แย่ครับผลงานไม่ค่อยดีครับแต่วันนี้มาเจอกันบอกเลยครับอังกฤษค่อนข้างจะดูดีกว่าเล็กน้อยครับตัวผู้เล่นต้องบอกว่าดูดีมีดีกรีเยอะพอสมควรครับสำหรับอังกฤษครับเช็คเองก็ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีครับ วันนี้บอลค่อนข้างจะสูสีกันนิดนึงครับแต่ให้เลือกก็ต้องเลือกอังกฤษครับเพราะดูแล้วครับการเข้าทำระบบการเล่นผมมองครับเด็กอังกฤษชุดนี้ทำได้ค่อนข้างจะดีกว่าเช็คครับวันนี้กับราคาครึ่งควบลูกครับอังกฤษน่าจะประเดิมได้3คะแนนครับจะกินเต็มหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่ที่พวกเขาแล้วครับกับราคาครึ่งควบลูกแต่มองแล้วครับวันนี้อังกฤษค่อนข้างจะเหนือกว่าครับ ต่ออังกฤษที่ราคาครึ่งควบลูกครับมั่นใจครับว่ายังไงอย่างน้อยๆก็ได้กินครึ่งหนึ่งครับถ้ายิงได้ถึง2ลูกก็รอกินเต็มเท่านั้นเองครับสำหรับอังกฤษวันนี้ไม่มีอะไรมากครับเหนือกว่าเยอะพอสมควรครับคู่นี้คู่แรกต่ออังกฤษที่ราคาครึ่งควบลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่2ของวันนี้ครับเยอรมันเจอกับอิสราเอลครับ นัดแรกของทั้ง2ทีมครับกลุ่ม C ครับสำหรับเยอรมันครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาถล่มสวิตเซอร์แลนด์ไป3-1สำหรับอิสราเอลครับนัดที่ผ่านมาแพ้ให้กับเบลเยียมไป2-0คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเยอรมันครับที่ชนะไป1-0ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเยอรมันต่อที่ราคา ลูกควบลูกครึ่งครับอิสราเอลครับต้องบอกว่า ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในการเล่นกระชับมิตรครับโอ้โหหนักไปทางแพ้หนักไปทางเสมอสเปนส่วนใหญ่ครับเยอรมันต้องบอกว่า แน่นอนครับมาตรฐานของพวกเขามันดูดีกว่าเยอะพอสมควรครับ ชัดเจนเหลือเกินครับว่าเด็กชุดนี้ของเยอรมันเหนือกว่าเห็นครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งครับค่อนข้างจะแพงแต่มั่นใจครับ1ลูกของเยอรมันครับน่าจะมาครับน่าจะมีครับไม่น่าจะรอดครับ อิสราเอลวันนี้ น่าจะเจอพายุเกมลูกของเยอรมันครับเยอรมันค่อนข้างจะเหนือกว่าพอสมควรครับไม่มีอะไรมากครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งครับแค่ลุ้นเป็น2เท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้ครับต่อเยอรมันไปเลยครับเหนือกว่าเห็นครับคู่นี้คู่ที่2ต่อเยอรมันที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับเราไปต่อกันคู่ที่3ของวันนี้ครับนอร์เวย์เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา 5 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับ เป็นนัดแรกของกลุ่มดีครับ สำหรับนอร์เวย์ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอกับสกอตแลนด์ไป1-1ครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์นัดที่ผ่านมาไปแพ้ให้กับ เยอรมันครับ3-1ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นนอร์เวย์ครับที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้3-2ราคาวันนี้เปิดมาที่เสมอสวิตเซอร์แลนด์ครับต้องบอกว่าสูสีกันเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ผลงานก็พอๆกันครับ ผลงานค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับช่วงหลังครับนอร์เวย์เองก็ดีครับต้องบอกว่าดีเหมือนกันครับสวิตเซอร์แลนด์เองก็ดีครับเด็กชุดนี้ของทั้งสองทีมครับจะเน้นการเล่นเกมรุกเป็นส่วนใหญ่ครับ นอร์เวย์ เองก็ต้องบอกว่าผลงานในรอบคัดเลือกที่เข้ามาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสวิตเซอร์แลนด์เองอาจจะมีสะดุดบ้างครับกระท่อนกระแท่นบ้างครับในการเข้ามาเล่นรอบสุดท้าย ต้องบอกว่า สูสีแบบนี้จะเลือกจิ้มผมขอเลือกจิ้มไปนอร์เวย์แล้วกันครับเพราะนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นนอร์เวย์ครับที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์มาได้ครับคู่นี้ นอร์เวย์ค่อนข้างจะ ดีกว่าครับเมื่อเจอกันครับคู่นี้ครับสถิติช่วงหลังต้องบอกว่าเป็นนอร์เวย์ครับที่ข่มสวิตเซอร์แลนด์ครับสำหรับคู่นี้ ราคาเสมอก็ไม่มีอะไรมากครับถ้ายิงได้ก็รอกินเต็มไปครับสำหรับนอร์เวย์วันนี้ คู่3วันนี้ให้ไปเลยครับราคาเสมอนอร์เวย์ครับเราไปต่อกันคู่ที่4ครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับฝรั่งเศสเจอกับอิตาลีครับเป็นคู่ใหญ่เลยครับน่าดูเลยครับคู่นี้ครับเตะกันเวลา 01:45 ครับตามเวลาบ้านเราครับคู่แรกของกลุ่มดีครับนัดแรกของกลุ่มดีครับขออภัยครับนัดแรกของกลุ่มดี ฝรั่งเศสครับนัดที่ผ่านมาชนะเม็กซิโกไป1-0สำหรับอิตาลีครับนัดที่ผ่านมาชนะยูเครนไป3-1ครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเสมอกันไป1-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็น ฝรั่งเศสครับต่อที่ราคาปอปาครับต้องบอกว่าสูสีกันเหลือเกินครับคู่นี้ราคาเปิดมาแบบนี้ครับ ฝรั่งเศสเองโอ้โหต้องบอกว่า ตัวผู้เล่นของพวกเขามันสุดจริงๆครับฝรั่งเศส U21 ชุดนี้ต้องบอกว่า โอ้โหแต่ละคนครับน่าจับตามองเหลือเกินครับมีสิทธิ์ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ครับเป็นอนาคตของ ทีมชาติฝรั่งเศสครับนักเตะแต่ละคนต้องบอกอยู่ในสโมสรดังๆของยุโรปแทบทั้งนั้นครับฝรั่งเศส U21 ครับอิตาลีครับส่วนใหญ่นักเตะจะอยู่ในประเทศของตัวเองครับ U21 เนี่ยครับ วันนี้ครับจะเป็นการพิสูจน์กันเลยครับว่าฟุตบอลเกมรุกกับฟุตบอลเกมรับครับแน่นอนครับฝรั่งเศสพวกเขาเน้นเกมรุกครับตั้งแต่ชุดใหญ่ยันลงมาชุดเล็กครับจะเป็นแนวทางการเล่นทีมชาติของฝรั่งเศสแบบนี้อยู่แล้วครับอิตาลีครับบอลเกมรับของจริงครับบอลเหนียวแน่นบอลเคี้ยวๆแบบนี้ต้องอิตาลีครับทุกชุดครับวันนี้ครับวัดกันเลยครับบอลสูสีกันแบบนี้ครับวัดกันเลยครับเกมรุกกับเกมรับครับถ้าให้เลือกไปยังไงก็ต้องเลือกอิตาลีลองที่ราคาปอปาครับบอลสูสีกันนัดแรกไม่อยากพลาดไม่อยากเสียท่าด้วยกันทั้งคู่ครับ น่าจะเล่นกันเก่งๆด้วยกันทั้งคู่ครับผลจบลงด้วยการเสมอกันน่าจะยุติธรรมกับทั้งสองทีมครับลูกเกมก็คงจะเป็นประมาณนั้นครับมองแล้วครับไม่น่าจะกินกันลงครับสำหรับคู่นี้ครับ คู่นี้คู่สุดท้ายครับ ให้ลองอิตาลีที่ราคาปอปาครับสำหรับวันนี้ครับ4คู่ครับเน้นๆเลยครับเป็นฟุตบอลยูโร U21 ครับรอบสุดท้ายครับชิงแชมป์ยูโรครับ คู่แรกครับเช็กเจอกับอังกฤษคู่นี้ให้ต่ออังกฤษที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่2ครับเยอรมันเจอกับอิสราเอลคู่นี้ให้ต่อเยอรมันที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่3ครับนอร์เวย์เจอกับสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอนอร์เวย์ครับคู่ที่4ฝรั่งเศสเจอกับอิตาลีคู่นี้ให้รองอิตาลีที่ราคาปอปาครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับข้ามคาน